kom maar. en dan kan ik dan de deur open en dan heb ik en dan zit de in. Ja en? En dan wordt die dansen met de met het water. Ja. En dan heb ik twee blad. Oh twee? Ja. Twee blad? En? ligt niet. <laughs> moet ik moet ik groot afspoelen. Oh ja en? วันนี้เปน็นวันพิเศษของยัสเฟอร์ค่ะนี่เขาให้ยัสเฟอร์เข้าไปข้างในโอ้และสุดลักลยั s เฟอร์เยรีวอขออนุญาตเขาแล้วด้วยนะคะว่าขอทาวิดีโอด้วยอันนี้คือคือ,อสถานีดับเพลิงค่รลด,ดับเพลิงโอ้ใหญ่มากอันนี้ใหม่นะคะเนี่ยโอ้ดูยดนานบินนะยัสเฟอรอ์ว้าว Ja, mag ik ook komen, papa? Oh, zo is ook leuk voor Jasper om te zien. Oh, speciaal, Jasper. Dat is leuk. Ja, dat is ook leuk. Papa? Ja, ik kan niet, Jasper zien. Ja, anders ga ik ja. er even uitkomen, dan mag jij hem voor. Een... Ja, ja, Jasper moet kijken. Mooi, hè? Mooi, Jasper? Dan moet hij even langs gaan. Dan moet de andere kant daar. Jasper? แจ็กแมามายังยากเป็นชอบมากเป็นยัยลึกยังสป๊อทย่าย่าวิญญาณฟ้าซิตนะโอ้กึ้นมาดีกันฮึ๊บน้องก็ใจดีมากเลยอ่ะโอ้โอ้โชว์พุงค่ะ Biaya brand di auto ride right dan Jasper. Alan Sitten na. Okay, Papa. Oh, ya. Yeah. Um, Bos, ย่ากุศลยงเ้ขืนขืนยาด้อโอ้ยาวด้าไก่ยาเดี๋ยวเขาจะทำการสาธิตนะคะให้มีควันออกมาให้เด็กเรียนค่ะเอ็ดวินบอกว่าเด็กที่นี่ถ้าจะทำงานเป็น

เยอะอู้สปันนันี่ยสปันนี่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าขอก็ทำวิดีโอได้ค่ะพี่ป๊าป๊ะลึกเหรอใช่อ่ะแล้วจะับเพีาะยาสบหรือได้ค่ะแลวเราวเรา๋ยวเรารอดูเขาเขาไอ้นี่กันนะครับดับเพลิงกันค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวก็กำลังเตรียมการนะคะมีเด็กๆมาเรียนค่ะนี่ โอเคเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะกำลังจะเริ่มแล้วนะคะนี่เขากำลังจะอธิบายเด็กๆก่อน y e s f u ครับ y e s f u ครับเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะอย่าเนี่อยนิดนี่เอเลนไกล่กัน Yesful ยืมตียืมลายฟะเฮ้ยเก๊กลาดิโกมฟัวฮ่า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 บึมเลยบึมเลยนะ

ยัสเปอร์เ็นยงเบ็จบ้างเนี่ยิ้มยิ้มยิ้มดีใจอะดีใจดินูนนูนูนูนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไรอะเดี๋ยวเขาทำอะไรเดี๋ยวเขาวิ่งไปเอาสลังเป่าเขาวิ่งไปเอาสลังมาเป่าววิ่งไปเอาสายน้ำมาฉีดป่าลูกโอ้ขวาจะไม่แบบเยอะๆมันนานเลยนะใช้เวลานั้นเนี่ย Van de 10 brandweermensen in Nederland krijgen er 2 betaald, die zijn professional mm -hmm. en 8 zijn vrijwilligers. Die doen oh! Op de... Ja, kijk, zo blauw, nippelboom. Ja. Ja, die hebben de brandweer. Eet mm -hmm. ja. ze komen niet te blauw. Ja, ik niet te blauw. Ik doe het, ja. het is alleen maar omdat ze het leuk vinden. Oh! Ik naar een baai. Oeh!

นแรงดันแรงมากค่ะอู้ยังไม่จับยังไม่ดับนะยังไม่ดับนะต้องอีกต้องอีกเนี่ยแล้วก็แล้วก็ วันนี้สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆได้ดูแบบว่าเราไม่เคยเห็นนะเนาะแล้วเขาแบบว่าทําพิเศษให้เราเข้ามาดูอรู้สึกแบบเป็นคนพิเศษขึ้นมาเลยนะป้าเนาะเออสเปซียลโฟอ์นันดานะอโอเคแล้วเดียวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ